สวัสดีครับ อยู่กับครัวคุณอ้วนครับผม โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานห่างหายกันไป เป็น ครึ่งเดือนเลยครับ โอ้โห EP นี้ EP ที่เท่าไหร่แล้วเราไม่รู้ครับจำไม่ได้ละมันนานเกินไป
เอาไฟมาตั้งมาเลย
ฮะ
มีแค่ไปอยู่ไหมนะ
มันนานเกินไปครับ อันนี้ทำอะไรครับคุณอ้วน
ทอดปลาครับ
ทอดปลา เอาปลาดุกมาทอดเฉยๆอ่ะปลาดุกที่เราหาได้เมื่อเช้านี่ครับ เอาทอดแบบนี้ น่าจะทำอะไรสักอย่างมันไม่น่าทอดหรอก ผมว่า
ทอดแล้วทำน้ำจิ้มกินเลย
ใช่เหรอ ระดับคุณอ้วนไม่น่าแบบจะเมนูง่ายๆขนาดนี้หรอก
ดึก
นะดึกแล้วเหรอนี่เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วครับผม โอ้โห เพิ่งทำกับข้าวกินเพิ่งมาถึงครับ เขาก็กลับกันหมดแล้วอู้ ฮิงเพิ่งรู้ว่าปลาที่ออกจากสระแบบนี้มันหอมเลย เนาะ กลิ่นหอมอ่ะ ออกจากสระตอนเช้า
เนื้ออย่างแน่นเลยเนี่ย
เนื้อหอมมากเลยครับ ขนาดไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ย ได้กลิ่นนี้เนื้อหอมเลยครับ ใครที่รอติดตามครัวคุณอ้วนอยู่ครับนี่เลยครับมันกลับมาแล้ว ผมก็จะได้ทำบ่อยๆหน่อยเนาะ เกือบลืมกันไปแล้ว ใครดูก็ขอขอบคุณครับที่ยังไม่ลืม คุณอ้วนของเราครับ นี่ ได้เฉลยแล้วกัน มันจะทำเมนูนี่ครับ ผัดเผ็ดปลาดุกนี่เป็นเครื่องเด้อ
เอาอันนี้มาทำไม
ฮะ
ใบมะกรูดเนี่ย
เอาไม่เอาไม่ใส่อ่ะ ไม่ใส่ใบมะกรูดเหรอ อ้าวผิดคิวแล้วใบมะกรูด
เอาไว้ต้ม
นะใช่ไหม มีพริกแกงครับโอ้
พี่แกงซื้อมากี่บาท
จัด พริกแกง20 บาทเลยเสียหิง
จัดไปใส่ไป20 บาทเลย
แล้วก็ขิงครับ ขิงแล้วใส่อะไรอีก
เออจำไว้นะ
ขิงซอย
เอาทิ้งแบบนี้เวลาสั่งเอา
แล้วก็นี่เครื่องเรา แล้วก็พริก แห้งมีอยู่มั้งใส่พริกแห้งเนาะเสียหิง
ใช่เลย
เขาบอกว่าใส่พริกแห้งมันอร่อยอ่ะ
ว่าทำไม
ฮะไม่ต้องใส่เหรอพริกแห้งอ๋อมีพริกแข็งอะไรใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างครับเดี๋ยวเสียหิงก็จัดให้ครับ สเต็ปแรกเราต้องเอามาทอดก่อน
กว่าจะกรอบ
ใช่ไหม ถ้ากรอบๆนี่มันอร่อยเลยใช่ไหม
ได้
มันทำเป็นทุกอย่างนะครับ นี่ครับโอ้ โอ้โห
ฮะ ระวังคนนั้นน่ะ
โอ้โห เอซี่เอ้ย อ่า เออพริกแกง
ปลาไม่กรอบเลยเละเทะ
เออไม่กรอบเลยเหรอ
มันติดกระทะหนู
ใช่ไหม
หอมไหมหอมไหม
ต้องเปิด ต้องเปิดไอ้นั้นเบาๆต้องเปิดไฟเบาๆว่า
ไม่ใส่ปลาเยอะเกิน
ใช่ไหม โอ้ผัดพริกแกง20 บาทเลยอะใส่เลยป่ะครัว เออ นี่ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ พวกกะเพราอะไรไม่ใส่ใช่ไหม
มันไม่มีไงเราก็ไม่ต้องใส่
อ๋อมึงก็บอกให้กูซื้อมาเนาะ
ต้องใส่หรอ
ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าผัดเผ็ดเหรอผัดเผ็ดปลาดุกเหรอ
ใส่ปลาดุก
อือ แสบดังเลยว่ะ อะไรใส่อะไรบ้าง น้ำตาล น้ำปลาเอา ซอสหอย เอา
ชอบแบบไหน
ชอบแบบอร่อยอ่ะ <laughs> เออเอาใส่ลายใส่ลายเอา
ประมาณไหนเนาะ
<coughs> แบบไหนก็ได้ที่ฮิงทำอันละอร่อยอ่ะ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ครับ เพราะอันไหนที่ถูกปากผมนั่นแหละมันอร่อย <coughs> หมดแหละ ซอสหอยอันนี้ไม่ต้องใส่เยอะหรอกกูว่า พอละ มันจะเหนียวอ่ะ
อากาศมันเย็น
ใช่อ่ะ
เอาน้ำมาใส่หน่อยไป
น้ำเหรอ
แค่เอามาเล่นหน่อย
เขาจะดังเลยว่ะ ชุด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 ผงนัวใส่ลายเสียบลาย ป๊าดกูว่าแล้ว มันคือเห็ดของแสบ เป็นอย่างผมคือติดใจมัน มันใส่ผงชูรสหลาย สองเที่ยหมดเลย ทำกับข้าวสองครั้งหมดเลยครับ ผงชูรส ไม่ว่ากันครับ
น่าจะอร่อยเนาะ
<laughs> ก็แต่อร่อยน้อยใส่หิงนะ น้ำปลาตาหน่อใหม่ ใส่ไป
ถ้าเยอะไม่ได้เดี๋ยวเค็ม ขาดอะไรก็ค่อย
เฮ้ยผู้สนับสนุนหลักมาแล้วเว้ยเฮ้ย นี่ไง
เอาเลยนะหาตั้งนาน
ไอ้ด่าง
อันนี้ทำไมเขามัดถุงอย่างนี้ให้
เขาซื้อเขาแบบแยกมาเขาจับใส่ถุงแล้วก็ชั่งกิโล โอ้ใส่เหมือนเลยบ่
ปกติเขาใส่นั่นดิ
ใส่อะไร
ฮะ
ใส่อะไรวะ
ปกติเขาจะ ใส่เป็นถุงมัด10 บาทไว้อันนี้มาเอากี่บาท
อันนี้ เขาร้านปิดแล้วเขาเลย อันนั้นให้กู อันนี้ประมาณไม่รู้อ่ะ คิดบ่ออก นี่แหละพี่น้องเอาไปทำตามดูได้ใครทำกับข้าวไม่เป็น จะแสบบ่แสบ ก็แล้วแต่คนปรุงครับ
ช่วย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 
เอาใส่จานเดิมเลยเนี่ย
มัน ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
ปกติว่าใส่ต้องปิดแก๊สนะฮะ เสร็จแล้ว
เพราะปลาดุกมันทอดมาแล้วมันสุกแล้ว ไม่ต้องทำนาน เรียบร้อย ผัดเผ็ดปลาดุก แค่นี้แหละ โอ้ แบบจัดจานสวยๆ เด็ดใบบักมีใช่ไหมมันเนี่ย <laughs> โอ้แจ๋วเสียหิง
โอ้ยเยอะเลยวะ
คุณ เราแบ่งไว้ก่อนไหมแบ่งไว้ปุ๊บแล้วเหลือพรุ่งนี้ปุ๊บ ถ้าเหลือค่อยอุ่น
เป็นก็ได้
นั่นแหละ เหลือพรุ่งนี้ค่อยอุ่นกิน พรุ่งนี้ ไอหิงชิมดิ งา เป็นไง
มันผัดปลาไหลวันนั้นแหละ
<laughs> ใช่อ่ะ ไหนๆเอาอีกสักคำสิ สักคำสักคำ นี่หน้าตา
เละเทะหน่อยนะฮะ
อู้ถ้าเหมือนผัดเผ็ดปลาไหลวันนั้นมันอร่อยละ
เนี่ยปลาดุกนา
ใช่ไหม
เนื้อคนแน่น
ใช่ไหม ก็ปลาดุกนาไม่ใช่ปลาดุกสาเหรอ ครับ แจ๋ว อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอ กินข้าวกันครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ